สวัสดีครับ มาดูฟุตบอลที่ชอบวันละหนึ่งตัวกันเหมือนเดิมครับ วันนี้อยู่กันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคริสตัลพาเลซเปิดบ้านเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดแข่งในเวลาตีสองครับ ไปพูดถึงทั้งสองทีมกันเริ่มที่ฝั่งของคริสตัลพาเลซกันก่อน ตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบสี่ ของตารางคะแนน ตอนแรกเนี่ยไม่ต้องหนีตกชั้นนะไปไปมาๆต้องลุ้นเลยครับเพราะไม่ชนะใครมา สาม เกมติดต่อกันทุกรายการมีแต้มห่างจากโซนแดง แต่ก็ไม่มากครับ ความพร้อมในเกมนี้ครับก็ถือว่าสมบูรณ์นะขาดแค่นาธานเฟอร์กูสันกองกลาง คนเดียวเท่านั้นแหละที่เหลือพร้อมลงสนามทั้งหมดครับก็อยู่ที่ปาทริกเวียร่าแหละว่าจะใช้ใครลงสนามบ้างครับก็ดูกันจอร์แดนอายิววิลฟริดซาฮามาเตต้าเจฟฟี่ชลูปคูยาเต้พวกนี้คอนเนอร์กาลาเกอร์ตัวเด่นๆทั้งนั้นครับ พร้อมลงสนามทั้งหมดส่วนทางฝั่งของลีดครับฟอร์มช่วงหลังดีมากนะสี่เกมหลังสุดไม่แพ้ใครเลยชนะสองเสมอสองครับตอนนี้อยู่อันดับที่สิบหกของตารางคะแนนก็ยังต้องหนีตกชั้นอยู่แม้ว่าแต้มจะดูเหนือขึ้นมาแล้วแหละตอนนี้ผมคิดว่ามุมตกชั้นเนี่ยมันเหลือแค่เอเวอร์ตันกับเบอร์ลี่แล้วที่จะลุ้นตั๋วสุดท้าย <laughs> ล่วงลงไปแชมเปี้ยนชิพครับพวกนี้ก็คือแบบเหมือนลอยๆเนี่ยแต่ก็ประคองกันไปสภาพทีมเกมนี้ยังไม่มีไทเลอร์โรเบิร์ตแพทริกแบมฟอร์ดที่เจ็บยาวไปแล้วก็ดัมฟอร์ชอครับที่เหลือเนี่ยอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาไม่มีใครเจ็บเพิ่มเติมก็ต้องดูว่าจะจัดใครลงสนามบ้างนะครับ ลูกไอลิงกองหลังเลียมคูเปอร์สจวตลาอะไรพวกนี้พร้อมหมดรวมถึงตัวเก่งในแนวรุกอย่างราฟินยาก็พร้อมครับดานิเอลเจมส์ด้วยพร้อมทุกคนครับวันนี้ผมมองและพาเลซต้องชนะคือเสมอเนี่ยไม่ดีเท่าไหร่เนี่ยแต่คิดว่าลีดมีมุมเสมอได้รวมไปถึงมุมที่สามารถพลิกชนะได้เลยด้วยวันนี้ ชอบลีดนะคิดว่าลีดยังไงก็ไม่น่าแพ้ครับวันนี้ชอบและเชียร์ลีด ใครอยากร่วมสนุกกีฬาลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับกดไปพูดคุยสอบถามได้เลยครับ